สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องหมวยลี่ก็จัดเตรียมรถคันเท่ๆค่ะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเวอร์ชันเลยว่าคุณลูกค้าต้องการโปรโมชั่นแคมเปญแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ วันนี้น้องหมวยลี่อยู่กับรถคันนี้ค่ะ Ford Standard Cab XL 6MT 4x4 นะคะ หรือว่าหลาย ๆ ท่านจะเรียกรุ่นนี้ว่าหัวเดียวตอนเดียวขับ 4 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัว limited มาก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้ทาง Ford ก็ยกเลิกการผลิตแล้วด้วยนะ แต่ว่าทางโชว์รูมน้องหมวยนะคะ เหลือสีขาว 1 คันค่ะ เดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปดูสีขาวกันแบบก่อนแต่งนะคะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมค่ะ อันนี้คือแต่งแล้วนะ เดี๋ยวพาไปชมรถที่ยังไม่แต่งนะคะ สีขาวเหลือว่างคันเดียวคันสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถแจ้งน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะอ๋อนี่นะคะคือคันสีขาวนะคะ ที่น้องหมวยยังไม่ได้จัดแต่งนะคะ ก็คือเหลือว่างคันนี้คันเดียวคันสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ แจ้งน้องหมวยลี่ได้เลย มีส่วนลดพิเศษถึง 120,000 บาทนะคะ ส่วนลดนี้ลูกค้าจะเอาไปแต่งเหมือนคันเมื่อกี้นี้ก็ได้ หรือว่าจะมาเป็นส่วนลดในราคาตัวรถ หรือจะเอาไปช่วยดาวน์ก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะคะอ่ะมาค่ะเดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปชมนะคะ รถคันเมื่อกี้นี้นะคะ สีบรอนซ์เงินที่แต่งออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงไปรับชมกันเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้เห็นคันเดิมๆของรุ่นตอนเดียวขับ4ไปแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้พามาดูคันนี้ค่ะ ตอนเดียวขับ4นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะที่รอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะซึ่งคันนี้นะคะเป็นหัวเดียวตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 727,000 บาทค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนลด120,000ลูกค้าสามารถนำมาเป็นส่วนลดในราคาตัวรถก็ได้เอามาช่วยดาวน์ก็ได้ หรือจะเอามาแต่งหล่อๆรอบคันแบบเท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเจ้าคันนี้นะคะ แต่งออกมามีอะไรบ้างนะคะจัดทรงอะไรกันบ้างเริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ นี่ค่ะมืดนี่นะคะ ด้านหน้าตัวรถของเจ้าหัวเดียวตอนเดียวขับ4นะคะ เราทำการเปลี่ยนกระจังหน้าเดิมนะคะ ใส่กระจังหน้า FORD ตัวหนังสือใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ เข้าไปนะคะ เป็นทรงแรปเตอร์เลยนะคะ ซึ่งกระจังหน้านี้ก็มาพร้อมกับไฟสิว3จุดนะคะ นี่ค่ะ แค่ด้านหน้าก็หล่อแล้วนะคะ ยังไม่พอค่ะนะคะ ลูกค้าต้องการใส่เป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ เป็นงานเทียบรุ่นนะคะ นี่ค่ะ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวไฟด้านหน้ารถด้วยนะคะ อันนี้คืองานเทียบแท้นะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟ C-Cam LED นะคะ ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปกับไฟหน้า Matrix LED นะคะ นี่ค่ะ ไฟหน้าก็จะได้ความสว่างมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ รับกับตัว ชุดแปลงหน้าแรปเตอร์ด้านหน้าเห็นไหมคะ สีดำ ซึ่งชุด กันชนหน้าแรปเตอร์นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟ ตัดหมอก ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มความเท่ๆให้กับตัวด้านหน้ารถนะคะ บอกเลยค่ะว่าแต่งมาแล้วแบบหล่อมากนะคะ ยังไม่พอ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เราก็ทำการใส่เข้าไปในส่วนของกันชนหน้าเหล็ก Outlander พร้อมกับห่วงแดง2ห่วงแบบนี้เป็นไงคะ ด้านหน้าคือแบบหล่อมากๆนะคะ ใครที่เล็งหัวเดี่ยวอยู่ตอนนี้เหลือคันเดียวสีขาวนะคะ รีบติดต่อน้องหมวยได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ 0944968939 แอดมาหรือว่าแอดไลน์ QR Code ด้านหน้านี้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปกันต่อนะคะ ที่คิ้วซุ้มล้อนะคะ ที่เชื่อมมากับตัว กันชนด้านหน้าทรงแรปเตอร์นะคะอันนี้ก็เป็น คิ้วซุ้มล้อสไตล์แรปเตอร์นะคะ ให้ดูมุมกว้างๆค่ะ คิ้วหน้าคิ้วหลัง เพิ่มความบึกบึนแล้วก็ความดุดันให้กับตัวรถไปอีก นะคะ ทำการเปลี่ยนล้อด้วยนะคะล้อเดิมเป็นยางล้อกระทะนะคะนี้ใส่เป็นยางของ โตโยไทค่ะ ขนาดหน้ายางนะคะ จะอยู่ที่ นี่เลยนะคะ 265/60 R18 นะคะ แล้วก็ใส่คู่กับนี่เลยค่ะล้อแม็กฟูเอลนะคะ เป็นงานอเมริกันนะคะล้อแม็กฟูเอลแบบนี้ขอบ 18 นิ้วนะคะพร้อมกับด้านหน้าเป็นดิสเบรกอยู่แล้วเนาะนี่ค่ะล้อแม็กฟูเอลแบบเท่ๆนะคะยางก็เป็นยางของโตโยต้านะคะ AT ก็คือวิ่งได้ทั้งถนน on-road แล้วก็ออฟโรดเลยค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ เป็น ปีกนกคู่พร้อมกับคอยสปริงนะคะ ช่วงล่างเดิมๆเลยนะคะ เปลี่ยนแค่ล้อนะคะแล้วก็ชุดแต่งที่ใส่เพิ่มเติมขึ้นมา ยังไม่พอนะคะ ซึ่งในรุ่นของหัวเดี่ยวตอนเดียวคันนี้นะคะ เขาจะไม่มีบันไดมาให้ แต่นี้ลูกค้าก็ติดตั้งในส่วนของบันไดข้าง เป็นบันไดเหล็ก Outlander แข็งแรงคงทนนะคะ ลายนี้เลยนะ ใครที่ชอบลายนี้ก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้น้องหมวยดูได้นะคะ ฟิล์มด้านหน้านะคะ ติดให้เป็นฟิล์มของฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะคิ้วกันสาดของแท้จากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูชุดแต่งทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านท้ายกระบะนี้ก็ ใช้ย่อยนะคะ เป็นคอก นะคะ Outlander สีดำแบบดุดันแบบนี้เลยนะคะ ติดออกมาแล้วทำให้ตัวรถนะคะ หัวเดี่ยวตอนเดียวของเราเนี่ยดูเท่มากๆเลยค่ะนะคะ ในส่วนของคอกนะคะ Outlander สีดำแบบนี้นะคะ ถัดลงมานะคะจะเป็นในส่วนของไฟท้ายค่ะ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนให้อีกเป็นไฟท้าย LED นะคะ แบบ full เลย Full LED เลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟจอดเป็นแบบ LED รมดำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คืองานเทียบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบสนใจเป็นไฟแท้ของแท้จากศูนย์เนี่ยก็สามารถ request ได้เนาะ สำหรับท่านนี้เน้นความเท่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ราคาประหยัด นะคะแล้วก็ในส่วนของ หัวเดียวตอนเดียวนะคะ มีกล้องท้ายมาให้ด้วย กล้องมองถอยมาให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็น4x4 ไม่มีกันชนท้ายลูกค้าก็สามารถติดตั้งในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ของ Outlander นะคะ มีห่วงให้ตัว2ห่วงแล้วก็มีลูกตุ้มตรงนี้เพิ่มขึ้นมา นี่นะคะ เป็นของ Delta 4x4 นะเดี๋ยวเราให้ดู มีไฟถอยให้ด้วยนะคะ เวลาถอยเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะติดนะคะ คือหล่อเท่มากๆนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายนอกจากจะเพิ่มความหล่อให้แล้วนะคะ ยังสามารถใช้งานได้จริงด้วยเนาะคือหล่อทุกตรงเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะ อ่ะชมภายนอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหมวยพาไปรับชมภายในกันบ้างนะคะ สำหรับภายในนะคะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้แต่งทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ภายในเดิมๆของเขานะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอหน้าปัดดิจิตอลหน้าจอ Sync 4A นะคะ ภายในเดิมๆก็คือดูพรีเมียมแล้วเนาะ นี่ค่ะ มีการเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วย เดินด้ายสีแดงตามที่ลูกค้า request มาเลยนะคะ ก็ทำให้ดูแลรักษาง่าย มากขึ้นนะคะ ดูแลความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ใช้งานได้ดีเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะคะ มีสายชาร์จ Type C USB มาให้ มีที่วางแก้ว 2 ใบนะคะ เป็นโหมดการขับขี่ 4 โหมด เลือกใช้ได้เลย นะ อันนี้ก็แต่งทั้งด้านหน้า ด้านนอก ด้านในครบเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเป็นฟอร์ดตอนเดียวขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ตอนนี้เหลือ 1 คันสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นคันสีขาวอย่างที่บอกไปนะคะ ราคา 727,000 บาทนะคะ ขายกันในราคาพิเศษอยู่ที่ 599,000 บาท หรือท่านใดนะคะ อยากแต่งแบบนี้ก็เอาส่วนลดนะคะ ไปช่วยแต่งแบบนี้ได้เลย แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกสรรนะคะ ก็สามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 0944968939 หรือว่า add ไลน์ QR code ด้านหน้านี้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะสำหรับพรุ่งนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้น้องหมวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ